สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้กาก้าพารวยนะครับก็มาพร้อมกับสี่เหรียญด้วยกันพร้อมกับข้อมูลต่างๆนะครับเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอาเป็นอย่างไรกันบ้างพี่น้องเป็นอย่างไรกันบ้างช่วงนี้เศรษฐกิจเป็นอย่างไรค่าน้ำมูกน้ำมันค่าอะไรต่างๆนานาเป็นอย่างไรกันนะครับพี่น้องทุกคนร้องโอดโอยโอดครวญกันไปตามๆกันนะครับสำหรับราคาน้ำมันเนาะเมื่อวานก็ อี แปดสิบห้า ก็อยู่ที่ สามสิบหกบาทแปดสิบสี่ มาวันนี้ สามสิบเจ็ดบาทสิบสี่สตางค์แล้วนะครับ อี ยี่สิบ สี่สิบสองบาทเก้าสิบสี่ พอมาวันนี้ก็ สี่สิบสามบาทสี่สิบสี่สตางค์เก้าสิบเอ็ดนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงจาก สี่สิบสามบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์เป็น สี่สิบสี่บาทยี่สิบแปดสตางค์ อี เก้าสิบห้า อ้าวอ่าโซฮอเก้าสิบห้านะครับ อ่าโซฮอเก้าสิบห้า สี่สิบสี่บาท ศูนย์จุดห้า สตางค์เป็น สี่สิบสี่บาทห้าสิบห้าสตางค์เลยทีเดียวนะพี่น้องส่วนเบนซินราคา ห้าสิบเอ็ดบาทสี่สิบหกสตางค์เป็น ห้าสิบเอ็ดบาทเก้าสิบหกสตางค์เลยทีเดียวนะครับและก็ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านั่นเองนะพี่น้องแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าก็ถือว่าสุดยอดนะพี่น้อง สี่สิบเก้าบาทห้าสิบสี่สตางค์มาวันนี้ ห้าสิบบาท ศูนย์จุดสี่ สตางค์โอ้พี่น้องมันจะขึ้นไปถึงไหนกันนะครับสงสัยคนไทยเราจะได้ใช้น้ำมันลิตรละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกับที่เขาคาดการเอาไว้อย่างแน่นอนนะครับพี่น้องทำใจเผื่อเอาไว้ด้วยเรามาที่เหรียญของเรานะพี่น้องซึ่งเหรียญสิบบาทนั้นผลิตออกมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับเพื่อทำขึ้นมาทดแทนธนบัตรชนิดราคาสิบบาทนั่นเองเนื่องจากว่าต้นทุนการผลิตนั้นสูงและก็อายุการใช้งานน้อยนะครับธนบัตรนะครับก็เลย หันมาใช้เหรียญสิบบาทกันตั้งแต่ปีสามสิบเอ็ดเป็นต้นมานะครับจนถึงปัจจุบันเนาะ ส่วนเหรียญสิบบาทนะครับก็มีหลายอยู่ปีพศด้วยกันนะครับที่นักสะสมเราหันมาเก็บสะสมกันแล้วก็หลายๆคนก็ใช้ในการเก็งกำไรกันนะครับซึ่งเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะพี่น้องทั้งสี่ปีพศด้วยกันนะครับก็ถือได้ว่าหลายๆคนก็เก็บสะสมหลายๆคนก็อาอาจจะ เลือกเฉพาะปีพศนะครับเรามาที่ข้อมูลเหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่และกันนะครับภาพประธานด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ พิมพ์พระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมคติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ครุยบริเวณขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชอีกด้านหนึ่งระบุรัชกาลที่เก้านะครับนี่คือลักษณะเด่นของเหรียญสิบบาทนะครับเขามีมูลค่าในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับพี่น้องด้วยวัสดุที่นำเอามาใช้ในการผลิตส่วนวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบ นะครับมีหลายๆคนนะครับที่สอบถามมาว่าตัวเป็นอ่าไม่มีเฟืองล่ะอ่ามันกลมเลยมีราคาหรือเปล่าตัวนั้นนะครับอ่าหลายๆคนนะครับอาจารย์หลายๆท่านก็มีการฟันธงออกมาว่าเป็น เหรียญที่มีปัญหาจากกระบวนการใช้งานนั่นเองนะครับ จากการใช้งานนั่นเองนะครับ อาจจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โดนเครื่องโดนอะไรต่างๆนะครับทำให้วงขอบเนี้ยมันเป็นวงกลมนะครับ เป็นมนนั่นเองไม่มีเฟืองนะพี่น้อง ตั้งแต่เหรียญบาทถึงเหรียญสิบเลยทีเดียวนะครับ ที่เห็นได้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ ส่วน เหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นี้มีพี่น้องหลายๆคนนะครับ บอกว่ากาก้าเอาเหรียญปีพศนี้มารีวิวให้หน่อยนะครับ เป็นปี สี่สิบเจ็ด ตั้งแต่เอาตั้งแต่รุ่นเล็กเลยนะครับ อ่า มาถึงรุ่นใหญ่เลยนะครับ ของปี สี่สิบเจ็ด วันนี้ก็เลย อ่า หาได้เหรียญรุ่นใหญ่นะครับ ก็คือเหรียญสิบ บาทนี่เองนะครับ เอามาก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะลงไปในเหรียญเล็กๆนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลายๆคนบอกว่ามันมีกี่บล็อกกันแน่นะครับ เหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด วันนี้ก็เลยได้นำเอาข้อมูลมาฝากทุกๆท่านนะครับ ซึ่งปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ชนิดราคา สิบ บาทนะครับ มีเพียงแค่บล็อกเดียวเท่านั้นนะพี่น้อง มีเพียงแค่บล็อกเดียวเท่านั้นนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับ จำนวนการผลิตนะครับ เขาก็ผลิตไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยนะครับ ปี สี่สิบเจ็ด ผลิตออกมาเพียงแค่ หกสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เหรียญเท่านั้นเองนะครับ อ่า มีแค่บล็อกเดียวนะครับพี่น้องสำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับ ส่วน ยู เอ็น ซี ที่เขาประเมินนะครับ เหรียญปีพศนี้ก็อยู่ที่เหรียญหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทนะครับ ซึ่งพี่น้องก็สามารถหาได้ในลักษณะใกล้เคียง ยู เอ็น ซี นะครับ ในการเก็บสะสมนะครับ แต่ก็ค่อนข้างที่จะหายากหน่อยนะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมาแล้วก็เขานำมาออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนค่อนข้างที่จะ อ่า เต็มระบบเลยทีเดียวนะครับ อ่า นะครับ เราไปอีกเหรียญก่อนนะครับ อ่า เหรียญฝั่งนี้ก่อนนะครับ เมื่อคู่ปี สี่เจ็ด เนาะพี่น้อง ส่วนเหรียญตัวนี้นะครับ อ่า เรายังเห็นได้ในสภาพที่สวยงามนะครับ ถึงแม้ว่าเหรียญปีพศนี้นะครับ หลายๆคนก็มีการเก็บสะสมกันนะครับ ส่วนราคานั้นก็ถือได้ว่าน่าฟังเลยทีเดียวนะครับ ภาพประธานด้านหน้าเหมือนกันนะครับ พี่น้อง อาจจะแตกต่างกันเพียงแค่รูปลักษณ์ต่างๆนะครับ รูปลักษณ์ต่างๆที่ผลิตออกมาและมันอาจจะผิดแปลกไปจากกระบวนการเพียงเล็กๆน้อยๆนะพี่น้อง แต่ส่วนที่ผิดปกติที่เราเห็นได้เยอะในเหรียญปีพศนี้ก็คือเหรียญปั๊มเบี้ยวนั่นเองนะครับพี่น้อง อ่า ส่วนอื่นๆก็ยังไม่ค่อยเห็นเยอะเท่าไหร่นะครับ วงขอบเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ นะพี่น้อง อ่า ด้านหลังนี้เราจะเห็นได้ว่าเฮ้ยขอบเนี่ยมันเริ่มจะมีการ ปั๊มเบี้ยวออกมานะครับพี่น้อง อ่า พี่น้องสังเกตดูเนื้อทองเหลืองนะครับ ที่หลังจากสันของทองเหลืองเนี่ยมันจะมีเหลื่อมออกมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งเหรียญปีพศนี้กาก้าพารวยนั้นก็มีแบบขนาดใหญ่อยู่นะครับ ที่ อ่า ปั๊มเบี้ยวออกมานะครับ จนถึงคำว่าตรงกลางประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ เป็นเหรียญปีพศ สองพันห้า ร้อยสี่สิบห้า นะครับอ่าตัวนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสูงนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ากาก้าพารวยจะเอามาโชว์ให้พี่ๆน้องๆดูนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วถ้าเกิดมันปั๊มหลุดออกมาจนถึงกลางนะครับจนถึงกลางปอปาตรงนี้นะครับกลางรอเรือนะครับมันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับเป็นสีทองสวยงามนะพี่น้องเป็นสีทองสวยงามนะครับตัวนั้นก็ราคาแตะ สองพัน นะพี่น้องเออ ทำไมราคาสูงล่ะนะครับอ่าก็เนื่องจากว่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเนี่ยราคาการประเมินถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะพี่น้อง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับเมื่อเทียบกับเหรียญปีพศสามสิบเจ็ดแล้วสามสิบเจ็ดนั้นผลิตเพียงแค่ผลิตตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบล้านกว่าๆนะครับ ยู เอ็น ซี หนึ่งร้อย บาทนะครับส่วนเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเนี่ยเพียงแค่หกสิบเอ็ดล้านเศษๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ยู เอ็น ซี เขาก็ประเมินไว้สูงกว่าด้วยซ้ำนะครับตัวนี้ยังมีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับปีสี่ห้านะครับอ่า ส่วนเหรียญถัดไปนะพี่น้องเหรียญถัดไปนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสมบูรณ์และสวยงามอีกเช่นเดียวกันพี่น้องดูได้จากวงขอบนะครับวงขอบของนิกเกิลวงขอบของทองเหลืองนะครับถือว่าอ่าสวยงามนะครับคงเส้นคงวา นะพี่น้องถ้าเกิดว่าเทียบเท่า ยู เอ็น ซี ละเอ้ยเหรียญปีพศนี้สุดยอดล่ะนะครับวงขอบเหมือนกันนะพี่น้องวงขอบเหมือนกันส่วนด้านหลังนะครับอ่าเราก็ยังเห็นได้ว่า สภาพของพระปรางนั้นยังคงโดดเด่นและสวยงามนะครับนั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะพี่น้องเออเหรียญนี้ที่หลายๆคนนะครับสอบถามกันมาเยอะทำไมมันหาไม่ได้นะครับทำไมมันหายากหาเย็นเหรียญปีพศสี่หกเนี่ยมันผลิตมาเท่าไหร่กาก้าเอาข้อมูลมาฝากหน่อยนะครับคือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะพี่น้องเขาผลิตออกมาเพียงแค่ สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญเท่านั้นเองนะพี่น้องเออผลิตออกมาน้อยนะครับถือว่าน้อยนะอ่าหกสิบเอ็ด หกสิบอ่าสี่สิบเก้าล้านกว่าๆนะครับสี่สิบเก้าล้านกว่าๆเนี่ยถือว่าผลิตน้อยนะครับอ่า ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยนะพี่น้องหายากจริงๆนะครับยอมรับว่าเหรียญปีพศนี้หายากนะครับกับกาก้าพารวยก็มีเพียงแค่ไม่กี่สิบเหรียญเท่านั้นเองนะครับมีเพียงแค่ไม่กี่สิบเหรียญนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกก็สภาพก็มีเพียงแค่ประมาณนี้แหละนะครับอาจจะไม่สวยไปมากกว่านี้นะครับเพราะว่าเขาใช้งานมาค่อนข้างที่จะยาวนานแล้วนะครับนี่คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกและเหรียญสุดท้ายครับพี่น้อง เหรียญสุดท้ายนี่ก็ถือได้ว่าเออนะครับสวดทรงองค์เอวเออสวดทรงเอกลักษณ์ต่างๆนั้นไม่แพ้กันกับเหรียญปีสี่ห้าเลยทีเดียวนะครับปีสี่หกเออปีสี่หกนะครับอ่าส่วนลวดลายต่างๆนะครับก็พอๆกันนะครับโอ้อืมดิ้นเลยนะพี่น้องดิ้นเลยนะครับเออบอกว่าพอๆกันนี่ดิ้นเลยนะครับอ่าฉันจำกว่านะครับปีพศนี้จำกว่านะครับไม่พอละอันนี้จำกว่าว่างั้นนะครับอ่าด้านหน้านี่เหมือนกันนะครับการระบุอะไรต่างๆเหมือนกันอาจจะแตกต่างกันที่ตัวอักษรนะพี่น้องสังเกตดูนะครับเหรียญแต่ละปีพศนี่ตัวอักษรนี่จะมีความหนาความบางความคมต่างๆที่ไม่เหมือนกันนะอ่าไม่เหมือนกัน และก็ลวดลายต่างๆเนี่ยอาจจะผิดแปลกแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ว่า แต่ละเซตแต่ละบล็อกนั้นมีความคมมากน้อยขนาดไหนนะครับวงขอบก็อาจจะสึกหรอไปบ้างนะพี่น้องอาจจะสึกหรอไปบ้างส่วนด้านหลังนะพี่น้องเออนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยก็ถือได้ว่ามีหลาย มีเยอะมากนะพี่น้องอ่ามีเยอะมากสำหรับเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิตอ่าทำไมเขาถึงดิ้นนะพี่น้องเออเหรียญนี้เนื่องจากว่าเขามีราคาการซื้อขายนั้นถือว่าสูงเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับเหรียญที่เป็นปกตินะ อ่าเพราะว่าปีสี่เก้าเนี่ยเขามีความผิดปกติจากกระบวนการเยอะมากนะครับเยอะมากถึงแม้ว่าเหรียญที่เป็นปกติแบบนี้เขาจะไม่มีราคาการซื้อขายนะครับปีสี่เก้าเนี่ยก็ถือว่ามีการซื้อขายที่เหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิตเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเนื้อเกินเหรียญปั๊มเบี้ยวหรือว่าเหรียญตลก หลายๆรูปแบบนะครับเหรียญตลกนะครับหลายๆรูปแบบด้วยกันนะครับของปีพศนี้ถือว่าเยอะมากเพราะว่ายอดการผลิตของเขานั้นผลิตออกมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพันเหรียญด้วยกันนะพี่น้องเออผลิตออกมาเยอะจริงๆนะครับเขาไม่ธรรมดานะพี่น้องเขาไม่ธรรมดาจริงๆผลิตออกมาเยอะนะครับส่วน ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่หกสิบบาทนะพี่น้องหกสิบบาทด้วยกันสำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับส่วนเหรียญที่เป็นปกติก็มีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญนะพี่น้องครับผมมีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญเท่านั้นเองนะครับส่วนเหรียญที่ เป็นเหรียญตลกนะครับหรือว่าผิดปกติจากกระบวนการผลิตนะครับอันนั้นก็มีราคาขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับพี่น้อง อย่างตัวอย่างหลายๆช่องนะครับหลายๆนักสะสมที่เขาประกาศรับซื้อกันนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาเน้นสภาพของเหรียญนะครับความสวยงามความโดดเด่นลวดลายต่างๆนั่นเองนะครับอ่าถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่มีความพิเศษและแล้วก็ราคาอาจจะสูงกว่า ที่เราคิดก็เป็นได้นะพี่น้องก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอาไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ